คนขับรถหาเสียงของพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
ได้ออกมา บอกกล่าวแล้วก็โพลธนาว่า ถูกปืนจ่อหัว
อืม
ห้ามหาเสียงนะ ศูนย์ประสานงานพรรคพลังประชารัฐเขตหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์ฮะ
ค่ะ คนขับรถแห่ป้ายหาเสียงคือนายมานิตสันธิอายุ สี่สิบหก ปีนะคะ เป็นชาวอำเภอบ้านด่านค่ะ เป็นทีมงานขับรถแห่ออกขับรถประชาสัมพันธ์หาเสียงตามถนนในหมู่บ้านชุมชนเพื่อแนะนำตัวผู้สมัครนะคะ เขาก็เล่าบอกว่า มีชายสองคนขับรถจักรยานยนต์ใช้อาวุธปืนชนิดลูกโม่ไม่ทราบขนาดจอมาที่ศีรษะ แล้วพูดจาข่มขู่ด้วยนะ บอกว่ามาวิ่งหาเสียงให้เขาทำไม
เออ
และบอกว่าห้ามเปิดเสียงประชาสัมพันธ์ ห้ามเปิดเสียง
เฮ้ย
นี่
แล้วเป็นไงล่าสุด
นี่เหตุการณ์นี้ตั้งแต่ สาม พฤษภาคมค่ะ ปรากฏว่าล่าสุด สี่ พฤษภาคมนะคะพลตำรวจตรีรุทธพลค่ะ
เมื่อวาน
นวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์สั่งการให้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรบุรีรัมย์เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านด่าน ลงพื้นที่เลยค่ะ ไปสืบสวนดูซิจนได้ทราบว่า อ้าว เรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงค่ะ
อ้าว
เนื่องจากไม่พบพยานหลักฐานในการเชื่อมโยงนะคะ ทางตำรวจไปสืบสวนเรียบร้อยนะคะะเดี๋ยวฟังเสียงคนขับรถกันหน่อยค่ะ
สิ่งที่ผมพูดไปนะครับ สิ่งที่ผมพูดไปนะครับก็มันไม่เป็นความจริงเนาะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกทุกท่านนะครับ
คือคือพูดเรื่องอะไรครับ
เรื่องของที่ว่ามีคนมาจี้นะครับ
จี้
ครับผม
จี้เรื่อง
จี้เรื่อง ห้ามหาเสียงนะครับ
อืม
ก็ ต้องขอ ขอโทษทุกคนครับผม
อืมคือคือ
นะครับขอโทษทุกคนครับ
ครับคือจะรีบกลับบ้านใช่ไหม
นี่ก็ยอ้มรับสารภาพแล้วสาเหตุที่กุเรื่องขึ้นมาบอกว่าอยาก
โอ พี่
วันนั้นเหลืออยู่สองหมู่บ้านสามหมู่บ้าน
หยุดไปดูแลแม่ วิ่งหาเสียงมา
อ๋อ
เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลเมตรละกุเรื่องซะเลย
ตัวเองอยากหยุดงานเอง
อยากหยุดงานเอง
ก็เลยกุเรื่องขึ้นมาว่ามีคนเอาปืนมาจี้
ใช่
ไม่ให้หาเสียง ใส่เสื้อพรรคพลังประชารัฐ
สิ่งที่ผมพูดไปนะครับก็มันไม่เป็นความจริงเนาะ
ไม่น่าเลย
โอ้โหแล้วโดนคดีด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ขอโทษสังคมก็ขอโทษไป
อืม
แต่โดนคดีมาตราหนึ่งเจ็ดสามฮะตำรวจตั้งข้อหา
ค่ะ
ผู้ใดรู้ว่าไม่ได้มีการกระทำความผิดขึ้นแล้วมาแจ้งความ
แจ้งความเท็จ
มีความผิดทางอาญาด้วย
อืม
ซวยหนักเข้าไปอีก
เนาะเนี่ยค่ะ
โอ้โห ก็จ้างคนอื่นสิ
เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลเมตรเองบอกอยากหยุดแล้ว
เอออ่ะอันนี้ก็โอละพ่อนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงใกล้เลือกตั้งเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องข่าวสารด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ